ไปหาหมอ พูดที่ไปหาหมอ
ไปหาหมอ
เด็กดื้อ
เด็กเดือ
ทุฉีดยา
เด็ก ถูมาชี้ยา
ทุฉีดยาไหนไหน
มาชี้ยา
ฉีด
ไม่
น้องปลื้ม
พี่ปอน
น้องปลื้ม
น้อง ปอน
น้องปลื้มจะทูตีแล้ว น้องปลื้มจะทูตีแล้ว ให้ผล
คุกกี้
ให้ผลสิน้องปลื้มจะทูตีแล้ว
พี่ปอนจ้า
น้องปลื้มจะทูตีแล้ว
เอฟปอน เด็ก
น้องปลื้มจะทูตีแล้ว
พี่ปอน
มา
ไม่มา ไม่มา น้องน้องจะหนีไปให้พ้น พ้นกับแม่อีก
ฮะ
น้องจะหนีไป ให้พ้น น้องจะ
อ๋อน้องจะหนีไปให้พ้น เอาไปจ้ะ ไปเลยไป
ไป
เออเปิดประตู พี่บอยเปิดประตูให้น้องปลื้มหนีไปให้พ้นดิ เอาไป เปิดประตูไป เออ
เอาช่างนี้ก็เปิดประตูไปเลย
เอาไปหนีไปให้พ้นเลยไป ออกไปเร็ว ยังไม่พ้นเลยนี่แม่ยังมองเห็นอยู่เลย
มา มืดปกติ ดู
มืดผิดปกติ
แต่ติ๊กก็เป็นยังไงอย่าไปยุ่ง อ๋อไดโนเสาร์มันเป็นภาษาไดโนเสาร์เนื้อมัน
มืดผิดปกติ
มันกินตาไหม
เอ้าทำไมอะ น้องปลื้มไม่หนีแม่เหรอ หาน้องปลื้ม ไปจ้าหนีแม่หนีแม่พ้นไปเร็ว
อย่ายุ่ง
ไปเลย พี่ปอน่าจะหนีหนีไปให้พ้นมา ไปน้องปลื้มจะหนีแม่ไปให้พ้นแล้วไปเร็ว
นี่ขึ้นมา
นั่นนะพี่เปิดประตูให้นะทำไมไม่ออกไปอะ
นี่คือบ้า นี่แมว
เอาน้องปลื้มออกไป
พี่ปอนเอาม่อนออกมาเร็วอย่าให้ลงไปทุบพาสติน
น้องเปิ้ล
เอาปิดพี่